บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันอังคารที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในศึกรีแมตช์ของ เอฟ เอ คัพนะครับ บอลถ้วยเก่าแก่ของทางด้านอังกฤษนะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนคู่รองของเรานะครับ ทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ยูเวนตุสเจอกับซัสเซาโล่นะครับ แล้วก็โคปาเดเลทางดังอาทางฝั่งของสเปนนะฮะ แอธเลติกบิลเบาครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอลาเบสนะครับ วันนี้เลือกทีมใหญ่ๆดังๆมาพูดคุยกันสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ยังคงให้แรงใจแรงเชียร์รวมถึงติดตามกันด้วยนะครับ ในช่องของบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะครับ ที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะ หวังว่าเราจะเป็นเช่นนี้ต่อไปนะครับ เราจะดันยอดวิวไป หนึ่งหมื่น วิวเร็วๆนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับ กระจายข่าวไปยังเพื่อนบ้านด้วยนะครับ ว่าเรามีกิจกรรมทายผลกันนะนี่นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวนะครับกิจกรรมทายผลเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากผลการทายกันไปครับ เช่นเลยนะฮะสำหรับคู่วูฟกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับทายถูกรับฟรีหนึ่งร้อยบาทอย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยนะเพื่อนๆติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็ส่งผลการทายไปที่ ไลน์ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะฮะอย่าลืมแอดนะมีแอดด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาไม่ค่อยเป็นที่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ โฟซิโนเน่แพ้อีกแล้วแล้วก็แพ้ยับเช่นเคยนะฮะโอ้โหผมคิดว่าจะนัดนี้จะดูดีบ้างนะฮะแพ้ไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เละเทะนะครับส่วนคู่รองของเราทำเงินไปได้นะครับเคเซริสปอร์นะครับเกือบเสมอซะด้วยซ้ำโดนท้ายเกมนะก็ถือว่า นะครับกินไปคู่นี้แต่โฟซิโนเน่เอาไม่ไหวจริงก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่ติดตามกันด้วยผมเต็งคู่นี้ไปด้วยนะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับวันนี้ขอโอกาสแก้ตัวกันนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับให้มารับชมรับฟังรวมถึงเข้ามาลุ้นสนุกนะครับหนึ่งร้อยบาทของทุกคนมีค่าไม่เท่ากันนะฮะดังนั้นนะครับอย่างน้อยมาลุ้นกิจกรรมฟรีๆแบบนี้นะครับรับไปก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็ฝากกระจายข่าวไปด้วยสำหรับคอบอลทั้งหลายนะครับไปลุยกันสำหรับวันนี้นะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับหลังจากนัดแรกเนี่ยเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในบอลถ้วยนะเป็นการยิงประตูของโมเปนะฮะ หนึ่งประตูแล้วก็ทางด้านของ ทอมมี่นะครับทอมมี่ดอยส์นะครับดอยส์เล่นี่นะครับก็วูฟโดน ทางด้านใบแดงเนี่ยนะครับเจ้าโกเมสเนี่ยโดนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับตั้งแต่นาทีที่เก้านะครับแล้วก็นิวโมเปกดนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับแต่ช่วงครึ่งเวลาหลังครับเปลี่ยนตัวทางด้านของเปโดเนโตแทนปาโบซาราเบียเนี่ยนะครับกับเป็นทางด้านของทอมมี่ดอยส์นะครับยิงไปหนึ่งประตูก็จบเจ้ากันไปเกือบขิดเหมือนกันนะสำหรับวูฟแฮมป์ตันนะครับวูฟแฮมป์ตันปีนี้โชว์ผลงานได้ดีอยู่นิดนึงนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดอาจจะออกทะเลไปกันบ้างสำหรับพักหลังๆมานี่นะครับก็ต้องยอมรับว่านะฮะอาจจะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่สำหรับลูกทีมของโทมัสแฟรงค์นะฮะส่วนแกรี่โอนิลยังคงโชว์ผลงานได้ดีนะครับปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีของวูฟก็ได้นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็น่าจะลุ้นหืดจับนิดนึงนะครับแต่ภาษีของทั้งคู่ไม่ได้ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ นะครับในนัดล่าสุดก็ต้องไปดูครับว่า นะฮะรายละเอียดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับการครองบอลอะไรทางด้านของเจ้าบ้านดูดีกว่าอยู่แล้วนะเนื่องจากโดนใบแดงนะเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเนี่ยโอ้โหนะครับเจ้าบ้านดูดีกว่าทั้งหมดนะครับแต่ว่า ใบพลาดในช่วงท้ายเกมแค่นั้นดังนั้นวันนี้วูฟกลับมาเล่นในบ้านผมคิดว่าน่าจะต้องรัดกุมพอสมควรครับหลังจากในนัดที่แล้วเนี่ยเกือบแพ้ไปซะด้วยซ้ำนะครับไปดูสถิติกันนิดนึงฮะวูฟอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดปีนี้อยู่อันดับที่สิบหกไม่ค่อยสู้ดีนะครับเกมเหย้าของวูฟชนะห้าเสมอสามแพ้ไปสองนะครับซึ่งเป็นในลีกนะก็อาจจะอธิบายอะไรเยอะไม่ได้นะฮะเนื่องจากบอลนี้เป็นมันเป็นบอลนัดเดียวนะครับเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นบอลถ้วยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับส่วนเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดชนะสองจากเก้าเกมเสมอหนึ่งแพ้ไปหกนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยสู้ดีทั้งเกมเหย้าทั้งเกมเยือนนะปีนี้นะของเบรนท์ฟอร์ดนะครับค่อนข้างที่จะฟอร์ม drop ลงไปเยอะพอสมควรนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยนัดล่าสุดเสมอกันนะครับก่อนหน้านี้เป็นทางด้านของวูฟครับชนะ สี่หนึ่ง สองศูนย์ นะครับสิบนัดหลังวูฟชนะไปถึงหกเกมเสมอสามแพ้ไปหนึ่งนะครับอาจจะเป็นบอล แพ้ทางก็เป็นได้ นะครับบนเวทีสูงสุดในลีกเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นมานะครับวูฟแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเจอกันในเดือนมกราคมเนี่ยวูฟกดไป สองหนึ่ง นะครับในเกมเยือนนะแต่ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีนู่นเลยครับ สองพันสิบแปด เจอกันใน แชมเปี้ยนชิพนะครับวูฟกดไป สามศูนย์ นะดังนั้นวันนี้ก็ยังคงสถิติอยู่ที่วูฟนะฮะก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าวูฟจะคงสถิตินี้ได้หรือไม่เหมือนกันนะครับเกมในบ้านของวูฟแพ้นะฮะสองเกมย้อนกลับไปตั้งปี สองพันสิบห้า กับ สองพันยี่สิบเอ็ด แค่นั้นเองครับนอกนั้นฟาดเรียบนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าโอกาสจบเสมอค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยเจอกันในบอลถ้วยเลยนะสำหรับทั้งคู่นะครับก็เกมนี้เป็นเกมแรกในรอบหลายๆปีเลยทีเดียวที่มาโคจรเจอกันในบอลถ้วยนะครับ ฟอร์มของวูล์ฟแฮมป์ตันเพิ่งเสมอมานะครับเอฟเอคัพนี่แหละนะครับก่อนหน้านี้ในลีกชนะมาสามเกมติดฮะชนะเชลซีชนะเบรนท์ฟอร์ดนี่แหละครับรวมถึงชนะเอเวอร์ตันด้วยดังนั้นเกมนี้นะครับเป็นเกม rerun ในบ้านอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะทำผลงานได้ดีนะสำหรับเจ้าหมาป่าตัวนี้นะครับส่วนฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดออกทะเลไปค่อนข้างไกลแล้วฮะสำหรับช่วงเวลานี้ชัยชนะนัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่สองเดือนธันวาคมนู่นเลยฮะเป็นการชนะลูตันทาวน์สามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มีชนะทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ด สามสอง นะครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนวันที่สี่นู่นเลยเอาชนะค่อนข้างยากครับพักหลังมานี้นะครับ แพ้มาในลีกเนี่ยนะครับแพ้มาห้าเกมติดนะครับค่อนข้างที่จะละสัมละสายเหมือนกันนะครับส่วนเกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดมีชนะเชลซีแค่เกมเดียวครับย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมนู่นเลยนะดังนั้นณช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าเบรนท์ฟอร์ดค่อนข้างที่จะอ่อนแอลงจากซีซั่นที่แล้วพอสมควรนะครับส่วนเกมเหย้าของวูฟก็ดูดีถนัดตาครับสิบนัดหลังสุดแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ลิเวอร์พูลนะ เออนะครับนอกนั้นโอ้โหนะครับปีนี้วูฟนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวครับเกมรับยังคงมีคุณภาพแล้วก็เกมลุกเนี่ยนะครับยังคงโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรเลยนะครับวันนี้ราคาเปิดมาเสมอครบครึ่งนะแล้วไหลไปเป็นครึ่งไหลต่อวูฟนะถ้าเป็นแบบนี้โอกาสของวูฟชนะเนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นสองเท่าเลยดังนั้นเกมในวันนี้หน้าวูฟก็น่าติดตามกันครับสูงต่ำก็ไหลขึ้นเหมือนกันนะสำหรับทั้งคู่นะครับวูฟทำเงินกับราคาแบบนี้สองเกมจากห้าเกมครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดทำเงินเกมเดียวนะครับเมื่อเป็นรองนะก็วูฟจะเจอกับไบรตันครับในอีกหกวันส่วนเบรนท์ฟอร์ดจะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอีกสี่วันนะครับดังนั้นก็ต้องดูนะฮะฮีซานฮวงนะครับไปเตะบอล ช่วยทีมชาติเกาหลีใต้นะฮะส่วนทางด้านของโกเมสนะครับอาจจะโดนแบนไปในนัดนี้ส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับเบนมีกับอีวานโทนี่เนี่ยโดนแบนแน่ๆนะครับตัวบาดเจ็บเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคริสโตเฟอร์เอเยอร์เนี่ยเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งอาจจะ comeback กลับมาแล้วนะครับถ้าถ้าเป็นณตอนนี้นะครับก็ต้องไปดูเหมือนกันครับไบรอันเอ็มบูโมนะครับคริสเตียนนอร์กาดมีปัญหาครับตัวหลักๆนะถ้าจะยืน สองสาม ตัวแบบนี้นะครับดังนั้นแผงหลังแล้วก็เกมในแดนกลางอาจจะดูมีปัญหานิดนึงเหมือนกันนะครับใน line up เนี่ยหาดูยากมากครับคาดการณ์นะจากนัดที่แล้วนะครับก็ นี่เป็นบอลถ้วยเหมือนกันครับน่าจะไม่เปลี่ยนอะไรเยอะนะครับตัวทางด้านของวูฟแฮมป์ตันเนี่ยแดนในแดนกลางนี่ต้องมีปัญหาแน่ๆ นะครับอาจจะส่งใครลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีดู line up ของ The Hard Tackle ฮะเขาให้ line up นิดหนึ่งนะครับทางด้านของ เบรนท์ฟอร์ดกันก่อนเลยนะครับทางด้านของของวูฟนะครับก็เมดิอุสคุนย่านะเนโต้รวมถึงซาราเบีย อ่าเนโต้ต้องเข็นเนโต้ลงนะฮะแล้วก็ดันเมรุคุนย่าไปยืนหน้าเป้าแล้ว นะครับแล้วก็เบลเกตนะครับ นัดที่นัดล่าสุดเป็นทางด้านของเบลเกตยืนหน้าเป้านะนะครับดอยส์นะครับซิมิโดนะครับโดเฮอร์ตี้นี่นะครับอาจจะจะลุ้นดูในในในตำแหน่งนี้นะครับส่วนตัวอื่นครับซาครับคิวแมนนะครับตอตติรวมถึงบรูโน่ก็ยังคงรักษาตำแหน่งไว้ได้อย่างดีนะครับอาจจะเนี่ยครับสลับสับเปลี่ยนกันในเดือนนี้แต่ผมคิดว่านะครับจะเอา นะฮะเบลเกตมายืนในแดนกลางก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะเมรูธคุณย่าน่าจะยืนหน้าเป้านะ นะครับส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหาใดๆครับโดฮิตี้ยังคงโชว์ผลงานได้โดดเด่นนะครับปีนี้เนี่ยวูฟเกมในแดนกลางค่อนข้างที่จะแน่นปึ๊กเลย นะครับถ้าใครสังเกตหลายๆเกมแล้วนะครับคุมในแดนกลางได้ดีฮะแล้วก็แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องในการจบสกอร์ฮะเพราะว่าจบสกอร์อาจจะยากไปนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่จบได้นะแต่บางบางจังหวะที่ควรได้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับใช้โอกาสสิ้นเปลืองนะฮะสำหรับวูฟแฮมป์ตันในซีซั่นนี้นะส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็อย่างว่านะฮะวันนี้อาจจะมีปัญหาครับนอกาดเนี่ยฮะ ไม่น่าจะพร้อมลงเหมือนกันสำหรับในนัดนี้นะครับก็ต้องลุ้นดูนะในนัดล่าสุด นะครับก็ต้องไปดูใน line up ต่อนิดนึงนะครับทางด้านของทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะฮะ แล้วก็ยาโมนะครับยาโมยุชนะครับแล้วก็โมเปอาจจะยืนหน้าเป้าครับเจนเซนจาเน็ตนะครับดาซินวาเนี่ยครับเลวิสพอตเตอร์นะครับก็น่าจะสลับสับเปลี่ยนกันในแดนกลางเหมือนกันครับเนื่องจากทางด้านของนอกาดมีอาการบาดเจ็บนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ อันจะอันตรายสำหรับทางด้านของ เบรนท์ฟอร์ดเหมือนกันครับซึ่งเกมรับ อาจจะดูมีปัญหานิดนึงนะนะครับรวมถึงเกมในแดนกลางปีนี้ต่อบอลค่อนข้างยากฮะ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เสียการครองบอลโคตรง่ายเลยนะผมคิดว่าแบบนั้นดังนั้นก็ไม่ค่อยหวือหวาอีกนะครับทำให้เป็นที่มาของการเสียประตูค่อนข้างที่จะเกือบทุกเกมเลยดังนั้นมีปัญหาแน่ๆฮะแผงหลังก็พินนอกกับโคลินปีนี้เนี่ยนะครับออกทะเลไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันดังนั้นเกมในวันนี้นะครับหวังว่าวูฟจะทำได้ดีนะ <laughs> นะครับโอกาสจบเสมอมันอาจจะมีด้วยราคาที่ออกมาด้วยฮะดังนั้นเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นยังไงสำหรับคู่นี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับนี่นะฮะนิวโมเป นะครับแล้วก็เบลกลาสนะก็ต้องลุ้นกันดูครับสำหรับช่องนะครับลิสเนลเบลกลาสนะฮะก็ต้องลุ้นดูกันเหมือนกันครับว่าเกมในวันนี้จะเป็นยังไงเพื่อนๆคิดว่าไงครับสำหรับบอลนี้เป็นบอลถ้วยนะ นะครับถ้าจะไปเชียร์เบรนท์ฟอร์ดผมก็เชียร์ไม่ลงอีกนะด้วยฟอร์มที่มันดูไม่ค่อยดีนะเวลานี้นะครับแต่โอกาสถ้าจะมีถามว่ามีเสมอไหมมันก็มีฮะจากเกมในนัดล่าสุดอ่ะซึ่งมันเป็นบอลถ้วยฮะอาจจะไปถึงในช่วงนู่นเลยนะครับถ้าเสมอในต่อเวลานะแต่ผมคิดว่าวูฟแฮมป์ตันยังคงเป็นระบบฮะปีนี้เกมของวูฟแฮมป์ตันในแดนกลางค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆดังนั้นคู่นี้ผมฟันธงผมเลือกเชียร์วูฟนะ นะครับเพื่อนๆเชียร์ทีมไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไปดูสถิติอื่นต่อเพิ่มเติมกันนิดนึงฮะสำหรับใครที่เชียร์วูฟแฮมป์ตันนะครับเกมในวันนี้เนี่ยนะครับวูฟอาจจะดูดีนะผมคิดว่านะครับวูฟมีโอกาสชนะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอ ยี่สิบหก แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสมีโอกาสชนะแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาส สอง เม็ดเนี่ยมีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี บี ที เอส ครับทั้งคู่จะยิงประตูได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอาจจะจบนะถ้าผมคาดการไว้หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง อาจจะเป็นไปได้หรือถ้าถ้าหน้าเบรนท์ฟอร์ดนะครับในเกมเยือนมันไม่ดูดีเนี่ยวูฟอาจจะถลุงก็ได้นะถ้าวูฟได้เร็วนะครับแต่มันก็ยังคงมีปัญหาในแดนหน้าอีกกับวูฟที่นะครับเบิกสกอร์ได้ค่อนข้างยาก นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับไปดูนักเตะนะครับ นะครับฮวงฮีชานกดไปแล้วสิบประตูนะเมรูทคุณย่าหกนะครับเลอมิน่านะครับสี่ประตูแต่แต่น่าจะมีปัญหาน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะครับส่วนตัวอื่นนะครับชองนะครับลิชเนอร์นะครับเบลเลกะได้ยิงไปสองประตูนะครับ แล้วก็ตัวอื่นก็ยังคงเป็นลุ้นดูครับเคลิร์กดอสันนะครับโดเฮอร์ตี้นี่นะฮะก็ถือว่าวูฟเนี่ยขาดการหาขาดหายไปของนะครับฮวงฮีชานเนี่ยมีปัญหาอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนฮะนะครับเอมบูโมนะครับกดไปแล้วเจ็ดประตูครับโยฮันวิซ่าฮะมาทิสเจนเซ่นนะครับนิวโมเปกดไปแล้วสองประตูครับเอมบูโมน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะ นะครับหรือว่าบินไปช่วยหรือเปล่าฮะไอทีมชาตินะครับก็ก็ต้องไปดูเหมือนกันว่าว่าเกมนี้จะจัดทัพยังไงนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วผมมองว่านะครับโอกาสทั้งคู่จะยิงประตูเนี่ยอาจจะน้อยนิดนึงนะ ผมว่าวูฟมีโอกาสเฉือนนะฮะในนัดนี้นะครับสปอร์ตโมมีความเห็นว่าวูฟเฉือน หนึ่งศูนย์ จริงๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยตัวอื่นๆก็นะครับก็จะเป็นนะครับโดเฮอร์ตี้ซาราเบียคุนย่าเนโต้นะครับแล้วก็เบเลกานะครับก็ถือว่าครบนะฮะในแผงหน้าของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะฮะนะฮะนี่ฮะมูเปนี่นะครับเดียดาซินวาลาพอสเตอร์นะครับยาโมยุชนะครับก็ถือว่าอยู่ครบนะแต่ว่าวันนี้นะครับวูฟดูดีกว่าจริงๆครับให้เฉือนไป หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางด้านของเดอะฮาร์ดแฮคเคิลครับให้เกมนี้จับตาดูเมดูคุณย่านะครับแล้วก็เฉือน สองหนึ่ง นะครับก็ยังคงมีโอกาสเป็นไปได้ฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับวูฟยังคงดูดีกว่านี่นะครับเดอะบีนะหลังจากฟอร์มเนี่ยครับเขาบอกว่าวูฟนะครับ has much better campaign นะครับดูดีกว่าทางด้านของ เดอะ บี อย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านของเซเว่นเซเว่นสกอร์นะครับ ก็จากฟอร์มในนัดล่าสุดที่เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะครับก็ถือว่าเกมนี้เนี่ยนี่นะครับ วี พี Dixon หนึ่งศูนย์ นะครับเขาบอกว่าวูฟแฮมป์ตันจะชนะก็ค่อนข้างที่จะแม่นเหมือนกันนะครับก็อาจจะมองว่าเกมในวันนี้อาจจะเฉือนกันนะครับก็มีโอกาสสูงจริงๆครับที่จะเฉือนกันแค่เม็ดเดียวนะครับแล้วก็โอกาสเสมอในเกมเนี่ยอาจจะอืมนะครับอาจจะมีเห็นแต่ว่าผมคิดว่าน้อยนะ นะครับอ่ะนะครับถ้าถ้าไปดูสื่อต่างชาติที่เขามองว่าเกมนี้เป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่ามันโอกาสจบเสมอเนี่ยมันเริ่มลดต่ำลงแล้วนะครับให้ความเห็นนะส่วนสปอร์ตเคด้าครับให้ สองหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับวูฟเนี่ยนะครับเป็นทีมที่เล่นได้ดีครับเมื่อเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเขาว่าอย่างนั้นนะครับมีสถิติที่ดีนะ good record เลยนะครับดังนั้นเกมในวันนี้นะฮะสปอร์ตเคด้าให้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของเดอะสแตทโซนกันบ้างครับเกมในวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับเบรนท์ฟอร์ดอาจจะชนะหรือเสมอก็ได้อ้าวนะครับอ่าเดอะฮาร์ดเดอะสแตทโซนอาจจะมองต่างนะสำหรับเกมนี้นะครับมองว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับมีโอกาสแน่ๆนะอ่ะนะครับสาวเสียงแบบนี้ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของเดอะสปอร์ตเลนครับให้วูฟชนะ สองหนึ่ง นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะเมอูดคุนย่าจะยิงประตูด้วยนะครับแล้วก็ทั้งคู่จะยิงประตูกันอ่ะเนื่องจากเป็นบอลนัดนี้นัดเดียวแล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้บุกกันสนั่นแน่นอนนะครับส่วนโฟเบตครับอ่า head to head ในหกนัดหลังสุดครับวูฟนะครับมีโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวกดไปถึงสิบประตูครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดกดแค่หกเองนะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับจบสกอร์ต่ำถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูกันเนี่ยนะครับถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันอ่ะนะครับดังนั้นจะจบแบบไหนว่าสถิติมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกันอีกนะครับ <laughs> ทางด้านของข้างล่างนะสกอร์สูงแล้วก็ยิงประตูด้วยกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยครับให้เฉือนเช่นเดียวกันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเพื่อนๆนะฮะคิดว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับสำหรับคู่ของวูฟแฮมป์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดคอมเมนต์กันเข้ามาฮะแต่ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่า ณรูปแบบรูปเกมของฟอร์มนะตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าวูฟดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะ ถือว่าเหลือไม่เหลื่อมแหละนะครับถือว่าได้หนึ่งช่วงตัวอาจจะมีให้เห็นกันนะครับอ่าต้องมีสถิติใดสถิติหนึ่งที่ดูดีกว่าแล้วก็สถิติที่วูฟเมื่อเจอกับเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีด้วยนะดังนั้นวูฟวันนี้มีโอกาสคว้าชัยจริงๆครับฟันธงฮะ นะครับข้ามฝั่งไปดูกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับยูเวนตุสเปิดบ้านรับเกินมาเยือนของซัสซูโลปีนี้ยูเวนตุสฟอร์มดีมากๆนะเกมในบ้านไม่แพ้ใครเลยชนะเจ็ดจากเก้าเกมนะครับส่วนซัสซูโลปีนี้ห่วยแตกนะฮะไปเยือนเนี่ยชนะแค่สองเกมครับเสมอสองแพ้ไปห้านะครับก็เกมเยือนอยู่ในอันดับที่สิบสองของลีกครับส่วนเกมเหย้าของยูเวนตุสเนี่ยอยู่อันดับที่สี่นะก็ถือว่าโอ้โหดูดีสุดๆครับปีนี้ยูเวนตุสนะครับโชว์ผลงานได้โดดเด่นจริงๆนะครับแต่ว่าในนัดล่าสุดในการเปิดซีซั่นเนี่ยยูเวนตุสนะครับบุกไปแพ้ซัสซูโล สี่สอง ก็เป็นที่น่าใจหายเหมือนกันนะฮะสำหรับช่วงในการสตาร์ทซีซั่นแต่ตอนนี้วูฟเอ่อ ไม่ใช่วูฟนะครับยูเวนตุส comeback กลับมาแล้ว นะครับแล้วก็สถิติที่เจอกันเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ยูเวนตุสเลยครับที่ยังคงดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในอดีตนะก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันนะครับเกมในบ้านของยูเวนตุสในการแพ้ซัสซูโลแพ้ในนัดล่าสุดเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดนู่นเลยนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะจากสิบนัดหลังดังนั้นโอ้โหนะครับหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะฮะ ฟอร์มของยูเวนตุสครับสิบนัดหลังสุดเสมอแค่สองเกมเป็นการเสมอเจนัวกับเสมออินเตอร์มิลานนอกนั้นฟาดเรียบทั้งหมดแล้วก็ทำเงินได้ดีด้วยนัดล่าสุดก็เนี่ยครับกดโฟซิโนเน่เนี่ยสองนัดโดนไปเก้าครับโฟซิโนเน่ผมซื้อใจว่าจะโดนแค่ไม่เกินหนึ่งประตูนะแต่นัดล่าสุดโดนไปห้า ปวดหัวนะครับ ก็ ต้องลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะว่าเกมนี้เนี่ยยูเวนตุสจะยิงได้เหมือนเดิมหรือไม่แต่ว่าเกมในบ้านนัดหลังเนี่ยโอ้โหนะฮะยิงประตูนี่ละห่ำเลยนะครับสองนัดหลังกดไปสิบประตูนะฮะสำหรับในรายการของบอลถ้วยของยูเวนตุสนะครับ ตอนนี้ดูดีสุดๆจริงๆน้ำกำลังเชี่ยวเลยนะครับส่วนซัสซูโลชนะมาเหมือนกันครับชนะฟิออเรนติน่าในลีกนะครับก็สร้างเซอร์ไพรส์พอสมควรครับในนัดนั้นผมวิเคราะห์ด้วยแล้วก็ผมไปฟิออด้วยนะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับซัสซูโลเป็นรองอย่างแน่นอนชัดเจนนะครับเกมเยือนในชัยชนะล่าสุดโดยต้องย้อนกลับไปเดือนพฤศจิกายนนู่นเลยนะครับชนะเอมโปรี สี่สาม นะครับก็ต้องลุ้นกันดูครับสำหรับทางด้านของซัสซูโลในเกมนี้ว่าจะยันทางด้านของยูเวนตุสไหวหรือไม่นะวันนี้ราคาออกมาลูกควบนะฮะก็ชัดเจนแหละครับว่าหนึ่งเม็ดอาจจะมีแน่ๆสำหรับยูเวนตุสปีนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายูเวนตุสถ้าเล่นดีก็ชนะเยอะนะครับถ้าเล่นแบบว่าธรรมดาก็คือชนะแหละนะครับจะก้าวผ่านในเรื่องของราคาหรือไม่นะครับสูงตามเปิดสองลูกครึ่งควบสามนะโอกาสชนะเนี่ยมากจริงๆครับสำหรับทางด้านของยูเวนตุสนะครับแล้วก็การทำเงินก็อาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะสำหรับราคานี้แต่วันนี้นะครับด้วยหน้าบอลมาแบบนี้ก็คงเป็นบอลหน้าเดียวนะครับยูเวนตุสจะเจอกับเลเช่ครับก็ต้องลุ้นกันดูนะครับตัวผู้เล่นนะก็มีปัญหาอยู่นิดนึงเหมือนกันครับสำหรับการโดนแบนนะฮะแมคเคนนี่กับแกตตีนะครับก็มีปัญหาในเกมในแดนกลางนิดนึงครับสำหรับทางด้านของยูเวนตุสวันนี้ตัวที่จะมาแทนก็เป็นทางด้านของ นะครับเมเรตตี้นะฮะรวมถึงคัมเบโซเนี่ยนะครับที่อาจจะลงแทนเกมในแดนกลางส่วนตัวอื่นแรบเบียสแล้วก็ลูกาเตรี่ครับคอสติกยังคงอยู่ครบครับวราโฮวิชยืนหน้าเป้านะครับแล้วก็ยูดิสนะฮะกลับมาโชว์ผลงานให้โดดเด่นให้กับยูเวนตุสเลยสำหรับในช่วงเวลานี้เบิกสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับส่วนแผงหลังไม่น่าจะมีปัญหาครับ ส่วนซัสซูโลครับพี่นามอนติอาจจะดู drop ๆไปฮะสำหรับในซีซั่นนี้ครับยอเรนเต้ด้วยนะครับเบอร์ราดี้ที่โชว์ผลงานได้ดีกับทีมเนี่ยนะครับพักหลังมาก็เริ่มแผ่วๆไปเหมือนกันนะครับก็น่าจับตามองครับในส่วนของ line up เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆทั้งคู่นะครับการขาดหายไปของยูเวนตุสทั้งสองตัวเนี่ยการทดแทนผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่ นะสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับฟุตบอลมันพักหลังมาฟุตบอลสมัยใหม่เป็นฟุตบอลระบบแล้วนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่ายูเวนตุสเนี่ยมีโอกาสชนะนะครับเฉือนหนึ่งเม็ดอาจจะมีให้เห็นนะครับเขาให้เสมอเลยนะนี่นะครับเวลาเวทกดไปเจ็ดเบอร์ดี้กดไปเก้าพินามอนตินะครับตัวเก่งนะดังนั้นอยู่ครบครับซัสซูโรโชว์ปาฏิหาริย์มานะเจอกับฟิออเรนติน่าครับแต่วันนี้เนี่ยมาเจอกับบอลร้อนแรงอย่างยูเวนตุสผมคิดว่าบอลหน้านี้เนี่ยนะครับจากราคาที่ออกมามันมันมันบ่งบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยจะชนะสักหนึ่งเม็ดไปลุ้นเม็ดสองฮะ ราคาก็ให้ให้เราลุ้นเม็ดสองเช่นเดียวกันนะดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าลุ้นเม็ดสองน่าจะมีโอกาสด้วยนะครับฟันธงที่ยูเวนตุสลุ้นเม็ดสองแล้วกันนะครับถ้าจะไปลองซัสซูโลอีกมันก็ไม่น่าจะไหวนะฮะ อ่านะครับส่วนอีกคู่นึงครับโกปาเดเรฮะบินเบาเจอกับอาราเบสนะครับปีนี้บอลร้อนแรงก็ต้องยกให้บินเบาเลยฮะ ในลีกเนี่ยโอ้โหสวยงามจริงๆครับก็ถือว่าอยู่อันดับที่สามนะครับก็ดูดีสุดๆนะครับส่วนอาราเบสอยู่อันดับที่สิบสามนะครับก็ต้องไปลุ้นดูครับน้องใหม่ที่โชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันนะสำหรับการขยับขึ้นมาอีกครั้งในศึกของลาลิก้าสเปนนะครับทั้งคู่เจอกันเนี่ยบินเบากดยับเกือบทั้งหมดนะครับชนะสี่เสมอสี่แพ้แค่สองเกมในการแพ้ล่าสุดแพ้กับ บอลลีกนะครับในปีสองพันยี่สิบเลยนะครับทั้งสองเกมนะ นะครับ ก็ถือว่า สถิติทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ที่บินเบานะครับถ้าเกมในบ้านของบินเบาเนี่ยนะครับอ่าตอนนี้เนี่ย แปด เก้า นัดหลังเนี่ยไม่แพ้ให้กับทางด้านของอาราเบสเลยนะครับแต่อาจจะมีข้อเอะใจในเรื่องของการผลเสมอนิดนึงเสมอไปถึงห้าเกมนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้ราคาเนี่ย นะครับมันมันเสียราคาไปนะตรงนี้ก็เป็นได้นิดนึงนะครับสำหรับบินเบานะนะครับอ่าบินเบาครับตอนนี้สิบนัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะฮะชนะแปดเสมอแค่สองเกมเป็นการเสมอกรานาดาในลีกกับทางด้านของคิโรนา นะครับรอจางฟูแค่นั้นเองนอกนั้นฟาดเรียบมันทั้งหมดครับนัดล่าสุดในลีกกดโซซิดาดมา สองหนึ่ง นะชนะเอลอีบาด้วยนะฮะสำหรับบอลถ้วยนะผ่าน ซี ดี คายอนมา สามศูนย์ สามศูนย์ ทั้งสองเกมนะดังนั้นเกมในวันนี้บอลถ้วยก็น่าจะคงดูดี นะครับในบอลถ้วยนัดล่าสุดขอดูนิดนึงฮะว่าใครยิงประตูนะฮะนะครับโอ้โหมูเนียอินนะครับอ่าแล้วก็อาเซียบิลาลิเบนะฮะนะฮะวิลเลียนแอสซิสต์ยังสอง สองประตูเลยนะนะครับดังนั้นก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันครับว่านะครับจะยิงในสกอร์เดิม สามศูนย์ หรือไม่ครับกำลังร้อนแรงสุดๆครับสำหรับบินเบานะฮะเกมในบ้านชนะเจ็ดเสมอแค่สองฮะ แล้วก็ยิงในบ้านเนี่ยสองเม็ดยืนพื้นแน่ๆฮะสำหรับบินเบานะสถิติปีนี้กองหน้ายิงเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับไม่รู้ว่าไปอัดอั้นจากหลายๆปีที่ไหนมานะฮะส่วนฟอร์มของอาราเบสเพิ่งดีขึ้นมาครับสองเกมนะผ่านเลเบติสมาได้ครับสร้างปาฏิหาริย์ในบอลถ้วยมานะ นะครับอือหือเลยนะฮะแล้วก็นัดล่าสุดชนะเซบีย่าสุดมันเหมือนกันนะครับสามประตูต่อสองอ่ะนะครับก็ถือว่าดีขึ้นมาถนัดตาครับก่อนหน้านี้อาจจะมีออกทะเลไปบ้างก็เป็นปกติของทีมเขานะฮะเกมในวันนี้ต่อหนึ่งลูกครับสำหรับเจ้าบ้าน นะครับ คือถามว่าจะกินราคาหรือไม่เนี่ย นะครับมันก็อืมนิดนึงนะฮะแต่ว่าต่อมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ถ้าจะไปลองมันก็อันตรายอีกดังนั้นเกมในวันนี้บอลร้อนแรงนะฮะเจ้าบ้านน่าจะคงมีโอกาสจริงๆนะครับก็ตัวบาดเจ็บอะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหาด้วยนะครับผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงครับวิลเลียมลงแน่ๆนะครับซานเชสนะครับแล้วก็บาเลนโคนะครับกูรูเซต้านี่นะครับโชว์ผลงานได้ดีนะเวสกานี่นะครับก็ยิงกันเป็นกอบเป็นกำอ่ะสำหรับในช่วงเวลานี้ นะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนอาราเบสนะครับกิเก้นะครับไรโอจ้านี่นะครับวิเซนเต้ จะลงมาในแดนหน้านะครับก็ผมมองว่าเกมในวันนี้ก็ยังเป็นบอลหน้าเดียวบินเบาปีนี้มันร้อนแรงจริงๆฮะ มันไปมาในทั่วทุกมุมของลาลิก้าสเปนแล้วดังนั้นวันนี้ก็ถ้าให้เชียร์จริงๆผมคิดว่าบินเบาก็น่าจะเฉือน หนึ่งเม็ดอาจจะต้องยืนพื้นสำหรับคู่นี้นะครับเหมือนคู่ยูเวนตุสเลยดังนั้นสามทีมในวันนี้ผมมองว่าบอลต่อทั้งหมดอาจจะคงต้องมีลุ้นมากกว่านะครับดังนั้น วันนี้มันเชียร์หน้าอื่นไม่ได้อีกนะครับทางด้านออสเตรเลียเขาคาดการณ์ว่าเกมนี้จะจบที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นถ้าเขาคาดการณ์แบบนี้ผมมองว่าเราไปลุ้นเม็ดสองกับบินเบาน่าจะน่าลุ้นมากกว่านะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับก็สามทีมที่น่าลงทุนครับวูล์ฟแฮมป์ตันยูเวนตุสแล้วก็บินเบาเป็นบอล บอลทีมใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับที่จะน่าลงทุนมากกว่าสำหรับในเกมนี้นะหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคนจะชื่นชอบนะครับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามแล้วก็อย่าพลาดทุกคลิปของช่องของเราโดยการกดกระดิ่งกันเข้ามานะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะเพื่อนๆนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็นำเสนอมุมมองเว็บไซต์ทางด้านของต่างประเทศว่าเขามองเกมนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ทุกท่านทุกคนก็เลือกใน เหตุผลในการประกอบการตัดสินใจการเดิมพันนะครับหวังว่าวันนี้ทุกท่านทุกคนจะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับสามทีมที่น่าลงทุนของเรากับวูฟยูเวนตุสแล้วก็บินเบานะครับร่ำร่ำรวยๆสวัสดีครับผม